เออ คือเราจะถามอะว่า จะซื้อของไปให้ใครเหรอ เนื่องในโอกาสอะไรเราจะได้ช่วยเลือกถูก
อืม วันเกิดอะ
อืม
แต่ว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้อยากรบกวนเธอนะ แต่ เราเลือกของผู้หญิงไม่เป็นเลยอะ
หล่องานดีขนาดเนี้ย ยังไม่มีแฟนเหรอถึงมาจีบยายซันเดย์เนี่ย
ผู้หญิงเหรอ
อืม ผู้หญิง แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เรารักมากด้วย
แฟนเหรอ
น้องสาวอะ
อ๋อ
คือว่า มะรืนเนี้ย น้องสาวเราจะกลับมาจากอเมริกา แล้วทุกปีเราก็มีของให้น้องเราอะ ถ้าปีนี้ไม่มีอะคงน้อยใจแย่เลยอะ
แล้วน้องสาวไปอเมริกาทำไมอ่ะเขาไปเที่ยวเหรอ
เขาไปหาแม่อะ คือว่า พ่อกับแม่เราอะเลิกกันตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้วพ่อเราก็ไปมีครอบครัวใหม่ส่วนแม่เราก็ย้ายไปอยู่อเมริกา เราก็เลยต้องอยู่กับน้องสองคนน่ะ แล้วน้องเราอะเป็นคนติดแม่มาก มีโอกาสเมื่อไหร่อะก็จะไปเยี่ยมแม่ตลอดเลย ขอบใจนะซันเดย์ ที่มาช่วยเลือกของอะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเรื่องแค่นี้เองสบายมาก
แล้ว ถ้าเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้ จะมาปะ
เออ
ไงทำอะไรอยู่
มาซื้อของ
กับใครอะเพื่อนที่คณะเหรอ
ไม่ใช่
อ้าวแล้วใครอะ อย่าเงียบอ่านแล้วตอบด้วย
ก็เพื่อนแหละ แต่ไม่ใช่เพื่อนที่คณะ
ผู้หญิงหรือผู้ชาย ไหนถ่ายรูปมาหน่อยดิ
อืม อันนี้ของเธอ
ซื้อให้เราเหรอ
อืมถือว่าเป็นค่าที่มาเป็นเพื่อนเราอะ เอาไปเถอะ เราตั้งใจซื้อให้จริงๆ เราเห็นเธอยืนดูอยู่นานแล้วอะเราคิดว่าเธอน่าจะชอบ
ขอบคุณนะ อืม
ทำไมต้องเป็นกวางน้อยด้วยอะ
ฮะ
เราเห็นเขาเรียกเธออย่างนั้นอะ
อ๋อ ก็ เรา คงขี้กลัวขี้ตกใจเหมือนกวางละมั้ง
ดูเขา รู้จักเธอดีจัง เออแล้วงานแบ็คกันไว้อะ เธอไปป่ะ
คือเราไม่ชอบที่คนเยอะๆอ่ะ
เธอจะไม่ไปเหรอ แต่เราอยากให้เธอไปจริงๆนะ ไปเถอะนะ นะ อยากให้เธอไปจริงๆอ่ะนะ
เออ
นะ
งั้นเดี๋ยวเราขอคิดดูก่อนแล้วกันนะ
อืม โทษนะเราเห็นเธอพยายามมัดอยู่นานแล้วอะตามมาเดี๋ยวมัดให้ ไม่ต้องห่วงนะ เรามัดให้เมจิกประจำเลย
เราคู่ควรกับความรู้สึกที่มายมีให้จริงๆหรอ พอมีคนมาทำดีด้วยแบบนี้ มันไม่ใจง่ายเกินไปใช่ไหม ไม่น่าไปรู้สึกใจเต้นขนาดนั้นเลย แต่ทำไงได้ ใครจะไปห้ามความรู้สึกตัวเองอยู่ล่ะ
อืม เสร็จละ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวมานะ
Okay, see you again.
โหดเนอะ คาบหน้าอาจารย์ก็ให้มีสอบแล้วอะ สงสัยวิชานี้จะเอยาก
มีสอบเหรอ แล้วนี่อาจารย์สอนอะไรไปบ้างอะ
นี่เธอไม่ได้ฟังอาจารย์เลยใช่ปะเนี่ย
อ๋อ ฟัง แต่ว่าจดไม่ค่อยทันอะ
แต่ว่าเราจดทันนะเอาเราไปดูป่ะ
โห ลายมือสวยจัง อ่านง่ายเลยอะ อย่างนั้น ขอยืมไปซีล็อกได้ปะ
อืมได้ แต่ว่า ต้องมีอะไรมาแลกเปลี่ยนนะ
ถ้าต้อง add ไลน์ ไม่เป็นไรก็ได้นะ
อืม งั้นก็แล้วแต่นะ สอบไม่ผ่านไม่รู้ด้วยนะ
เดี๋ยว
เฮ้ยไม่เป็นไร ไม่เอาไลน์ก็ได้ถ้าเธอไม่อยากให้อ่ะ
เอา แล้วเราจะเอาอะไรแทนนะ
งั้น ไว้เราคิดออกแล้วเดี๋ยวมาบอกแล้วกันนะ ว่าอยากได้อะไร สวัสดีครับทุกคน เพลงเมื่อกี้เป็น เพลงที่ผมอยากร้องให้กับผู้หญิงคนหนึ่งนะครับ ที่ทำให้ผมใส่ชุดดำในวันนี้
นี่ไงร้องให้แฟนนะ กลับไปแล้ว เล่นกีตาร์หน้าตาดี follower 300,000 มันจะไม่มีแฟนได้ไงวะ
พี่ไมค์มีแฟนแล้วเหรอคะ
อ๋อ ไม่มีครับผมยังไม่มี แต่ว่า เขาทำให้ผมไม่อยากมีใคร เพราะว่า ผมมีเขาอยู่ในใจอยู่แล้ว ซันเดย์ เพลงนี้ เราร้องให้เธอนะ
คดีพลิกซันเดย์ไม่ร้องเพลงให้แก
ไม่ร้องเพลงให้แก
เธอชอบไหม
ฉัน